<coughs> สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องของการเคลมประกันชั้นหนึ่งนะครับ เคลมแห้ง คือเคลมแบบไม่มีคู่กรณีนะครับสำหรับแอปพลิเคชันเทเวศนะครับ หรือคนใช้ ประกันเทเวศนะครับ ต้องเป็นประกันชั้นหนึ่งของเทเวศเท่านั้น แล้วก็จะสามารถเคลมแห้งได้โดยผ่านแอปพลิเคชันเทเวศโดยคุณไม่จำเป็นต้องไป ไม่ต้องไปที่อู่ไม่ต้องโทรหา call center เพื่อ ให้เขาส่งอ่า แมสสำรวจมาถูกไหมปกติถ้าถ้าคุณจะเคลมแห้ง เช่นไปชนเสา ไปชนฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องโทรหาบอกว่าจะเคลมประกันแบบไม่มีคู่กรณีก็คือการเคลมแห้ง เพราะว่าชนมาแล้ว ก็ต้อง อ่าทำการโทรหา call center เพื่อให้ส่งแมสมา แมสสำรวจมา ก็จะต้องเสียเวลาถูกปะในขั้นตอนนี้แอปพลิเคชันเทเวศได้ทำแอปพลิเคชันเทเวศขึ้นมานะครับ ผมก็จะมาทำให้ดูว่ามันสามารถ เคลมแห้งได้โดยการเข้าแอปพลิเคชัน ใส่รายละเอียดเลขกรมธรรม์ถ่ายรูป แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ที่บริษัทเทเวศรอตรวจสอบรูป แล้วก็ส่งใบ ใบอะไรนะเรียกว่าใบเคลมกลับมาหาเรา โดยเป็น พี ดี เอฟ เสร็จแล้วเราก็ไปปริ้นออกมาแล้วก็เอาใบเคลมนั้นไปที่อู่ นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ ดูกันเลยง่ายจริงๆ ง่ายมากๆนะครับ ตอนนี้ใครยังไม่รู้ของ F R ของเทเวศที่มีประกันชั้นหนึ่งก็ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมดูอย่าเพิ่งกดออกกดข้ามนะดูก่อน วันนี้จะมาเคลมนะครับ เคลมแบบไม่มีคู่กรณีนะครับ ทาง call center ของเทเวศประกันภัยก็แนะนำ ให้โหลดแอปเทเวศนะครับ เข้าไปที่ Google Play นะครับ พิมพ์คำว่าเทเวศปั๊บ แล้วเจอเทเวศตัวนี้ครับ โหลดมาเลย นะครับ แล้วถ้าเคลมแบบไม่มีคู่กรณีให้ ให้กดเข้าที่ตัวนี้ครับ เนี่ยกันนะมันไม่มีนี่ ผมไปตั้งค่าแป๊บ อ่ะ กลับมาแล้ว ให้ติ๊กตรงนี้ครับ แจ้ง อุ้ยไม่ใช่ ผิด ที่ตรงนี้ครับ เคลมสินไหมตัวนี้ นะครับ จิ้มเข้าไป แจ้งเคลมแบบไม่มีคู่กรณี นะครับ ก็ยอมรับไป ทะเบียนรถ สาม จุดจุดจุด เลขกรมธรรม์ ตัวอย่างคือเริ่มตั้งแต่ตัวตัว V ไป ศูนย์หก ก็กดตรวจสอบนะครับ ก็ทุกอย่างก็ขึ้นมานะครับ ผู้แจ้งนะครับ ผมเองใส่ครบก็กดถัดไป วันที่เกิดเหตุ ก็มีมีให้เลือกพวกก้อนหินหล่นใส่กำแพงฟุตบาท สถานที่เกิดเหตุ แป๊บนึงนะใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไป มันก็จะมีให้เลือก อะไรบ้างล่ะ กันชนหน้า หลายอย่างเลยแหละนะครับ มันมีสองอย่างที่ผมเป็นกันชนหน้า โหดีอ่ะ ครบเลยอ่ะ บันไดซ้ายน่าจะอันนี้เนาะ ก็บันไดขวา ยี่สิบแปด สิบเก้า ถ่ายรูปใบขับขี่ ไม่ใช่ครับ ถ่ายรูปความเสียหาย ถ่ายรูปความเสียหาย หมุดถ่ายบายบาย เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดส่งรูปนะครับ เสร็จแล้วมันจะเข้าสู่หน้านี้ครับ เคลมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็รอ เอส เอ็ม เอส นะครับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยจะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มาให้เรานะครับ เรานำไฟล์ พี ดี เอฟ นั้นมาปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็เป็นใบเคลมครับ นำใบเคลมนั้นไปยังอู่ที่รับประกันของเทเวศ หรือตรวจสอบอู่ของเทเวศได้ในเว็บเทเวศอีกหนึ่งครั้งนะครับ นำใบเคลมนั้นไปยื่นต่ออู่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ การเคลมแห้ง อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีสาระดีๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังตลอดนะครับ